เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ สงสัยจริงๆระยะนี้ทำไมยาบ้ามันเยอะจัง เดี๋ยวก็จับได้นู่นได้นี่เป็นล้านล้านเม็ด เพราะอะไรต้องสืบหาความจริงให้ได้ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด พลตำรวจโทกฤษพลยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า แถลงข่าวแก่สื่อมวลชน ณ ตำรวจภูธรภาคห้า เรื่องการจับกุมคดียาเสพติดสำคัญ สี่ คดี รวมของกลางยาบ้าทั้งหมดจำนวน สิบ สิบสามล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพัน เม็ด โดยกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย จับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สิบ ล้านเม็ด และกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ จับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางจำนวน สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น เม็ด และสถานีตำรวจภูธรห้วยไร่จังหวัดแพร่ จับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน เม็ด จากนั้นสถานีตำรวจภูธรสบปราบจังหวัดลำปาง จับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สองแสน เม็ด สำหรับที่ด่วนสบปราบนั้นตำรวจได้พบรถเก๋งผู้ต้องสงสัยมีนายลายเชนกับนางมยุราขับมาค้นในรถครับ พบยาบ้า สองแสน เม็ด และมีปืนไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก สำหรับด่านห้วยไร่นั้นตำรวจก็พบรถเก๋งสงสัยครับ ขับเร่งด้วยความเร็วมาเลยไล่ติดตามครับไปจับกุมได้ในระยะทางอีกไม่ไกลนัก มียาบ้า สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน เม็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมนายเจดาโอได้ครับ สำหรับที่เชียงรายนี่หนักหน่อยครับ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะค้นยาบ้าได้ สิบ ล้านเม็ด โดยพบว่านายเท่นะครับไปเช่าโกดังอยู่ที่ตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายจึงเข้าไปตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน หกสิบหก กระสอบประมาณ สิบ ล้านเม็ดครับซุกซ่อนอยู่ในโซฟาเตรียมจะนำส่งให้ลูกค้าทางภาคกลางก็จับผู้ต้องหาได้ ห้า คนแล้วขยายผลจับตัวนายเท่ได้นำมาดำเนินคดีรายที่สี่นี่ตำรวจเชียงใหม่ครับสกัดจับได้นายโชคและนายต้นโดยลำเลียงผ่านพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นำมาจากเชียงรายนู่นครับนำรถกระบะมาขนส่งมาผ่านที่อำเภอสารภีด่านก็ตรวจค้นจับได้ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น เม็ดทั้งสองคนนี้ใช้วิธีเอายาบ้าวางไว้ข้างล่างแล้วนำพืชผลทางการเกษตรทับเอาไว้เหมือนกับว่าจะนำพืชผลทางการเกษตรส่งให้ลูกค้าทางภาคกลางแต่ไม่พ้นสายตาตำรวจครับช่วงบ่ายของวันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนก็จะแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนครับเกี่ยวกับยาบ้าอีกแล้วครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันสาม เม็ด สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏธนาคารกรุงไทยหมายเลข ห้าสี่เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สี่ แปด วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ